เรื่องพุทธศาสนาขณะนี้สื่อมวลชนกำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพระนิพพาน จึงขอนมัสการเรียนถามว่า พระนิพพานเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา นี่ถามมาอย่างนี้นะ พระนิพพานนั่นคือพระนิพพานยิ่งตอบแล้วนั่นนี่นะ อ้างแสดงไว้ใน คำว่า มรรคสี่ ผลสี่นิพพานหนึ่ง มรรคสี่นั้นได้แก่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามันปคามิมรรคสกิทาคามิผล นี่เป็นสี่มรรค แล้วหัวผลนั้นโสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลนี่เรียกว่าแปด นี่มรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่งคือพ้นจากแปดภูมินี้ไปแล้วเป็นนิพพานหนึ่ง นิพพานมีหนึ่งเท่านั้นไม่เคยมีสอง ไม่มีสองกับอัตตาไม่มีสามกับอนัตตา นิพพานคือนิพพาน อัตตาอนัตตานั้นเป็นทางเดินเพื่อพระนิพพานล้วนๆเป็นพระนิพพานไปไม่ได้ ผู้ที่จะพิจารณาให้ถึงพระนิพพานต้องเดินเหยียบย่างไปในไตรลักษณ์คือเดินพิจารณาไปกับเรื่องทุกขังเรื่องอนิจจังอนัตตาและอัตตาซึ่งเป็นกองแห่งกิเลสสุมเต็มอยู่ในนั้นให้ถอนอัตตานุทิ คือความเห็นว่าเป็นตนเป็นตัวเหล่านี้ออกเสียได้ จิตจึงจะหลุดพ้นเป็นพระนิพพานเพราะฉะนั้นพระนิพพานจึงเป็นพระนิพพานเท่านั้น เป็นอัตตาเป็นอนัตตาไม่ได้เพราะอัตตากับอนัตตานั้นเป็นทางเดินเพื่อพระนิพพานเช่นเดียวกับเราเดินก้าวขึ้นสู่บันไดนี่ขั้นหนึ่งสองขั้นขึ้นไปจนกระทั่งถึงที่สุดของบันไดก้าวเข้าสู่บ้านของเรา เมื่อเข้าสู่บ้านแล้วบันไดก็เป็นบันได บ้านก็เป็นบ้านจะให้บ้านกับบันไดมาเป็นอันเดียวกันไม่ได้ นี่คำว่า ไตรลักษณ์ก็ดีอัตตาก็ดีนี่บันไดคือบันไดก้าวเข้าสู่มรรคผลนิพพานเมื่อพ้นจากนี้ ปล่อยนี้หมดแล้วจิตก็ก้าวเข้าสู่พระนิพพานเหมือนกับว่าเราก้าวเข้าสู่บ้านของเราหมดปัญหากับบันได บันไดจึงจะกลายเป็นบ้านไปไม่ได้บ้านจะมากลายเป็นบันไดไปในบ้านไปไม่ได้ บ้านต้องเป็นบ้านบันไดต้องเป็นบันได นี่ไตรลักษณ์คืออัตตาก็ดีอนัตตาก็ดีเป็นบันไดทางก้าวเดินเพื่อมรรคผลนิพพานจะเป็นนิพพานไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนิพพานจึงเป็นนิพพาน นิพพานมีอันเดียวเท่านั้นไม่มีสองกับอัตตา ที่ไปโปะเข้าไปไปเป็นส่วนเพิ่มส่วนเติม เข้าไปเหมือนกับดินเหนียวติดพระนิพพานเป็นไปไม่ได้ อนัตตาก็เป็นทางเดินจะเป็นพระนิพพานไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนิพพานคือนิพพานเท่านั้น เรียกว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง อันนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นทางก้าวเดินเพื่อพระนิพพาน ขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบตามนี้ผิดถูกประการใดเราพูดตามหลักความจริงที่ว่ายกตัวหลวงตาออกมาหลวงตาได้ก้าวเดินตามนี้แล้ว พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาอัตตาทั้งหมดนี่จนรอบครอบขอบชิดหาที่ ตำหนิไม่ได้แล้วจิตปล่อยวางจากอนิจจังทุกขังอนัตตาและอัตตานี้สักดี ถึงความบริสุทธิ์วิมุตติเต็มหัวใจนี่ แต่ว่าเป็นอนิเป็นนิพพานจะว่าก็ได้ไม่ว่าก็ได้ ถึงขั้นนี้แล้วหมดปัญหาพ้นจากบันไดขึ้นมาถึงบ้านแล้ว นี่ละการปฏิบัติธรรมต้องให้รู้ที่ใจอย่ารู้รูปคำคำนำเพียงตลับตำรามาเป็นหนอนแทกกระดาษถกเถียงกันเดี๋ยวเขาจะหาว่าพวกเราชาวพุทธนี่เป็นหมากัดกันในกระดาษอย่างนั้นก็อาจเป็นได้และอย่าไปตำหนิเขานะถ้าเราไม่ปฏิบัติเอาเพียงกระดาษมาเถียงกันเถียงวันยั่งค่ำมันก็ไม่มีสิ้นสุดเหมือนอย่างที่เรียนหนังสือ เรียนปริยัติเรียนอรรถเรียนธรรมเรียนตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงพระนิพพานเรียนบาปสงสัยบาปเรียนบุญสงสัยบุญเรียนนรกสงสัยนรกเรียนสวรรค์สงสัยสวรรค์จนกระทั่งพรหมโลกนิพพานเรื่องเปรตเรื่องผีตำรับตำราท่านแสดงไว้เรียนไปถึงไหนสงสัยไปถึงนั้นเรียนถึงพระนิพพานก็ไปตั้งเวทีต่อสู้กับพระนิพพานว่านิพพานมีหรือไม่มีหนาสุดท้ายก็ให้กิเลสลบไปหมดว่านิพพานไม่มีก็เป็นว่าลบไปหมดบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีไปซะหมดเรื่องนี่คือกิเลสลบนักปริยัติที่เรียนหนังสือทั้งท่านทั้งเราเป็นแบบเดียวกันหมด หาความหมายไม่ได้หาตนเป็นตนเป็นตนไม่ได้เพราะได้แต่ชื่อของบาปของบุญของนรกของสวรรค์ของนิพพานไม่ได้ตัวจริงของสิ่งเหล่านี้มาครองในหัวใจหายสงสัยไม่ได้ที่การปฏิบัติ บุญมีที่ไหนไม่มีที่ไหนรู้ที่ใจ บาปมีไม่มีที่ไหนปรากฏที่ใจเพราะใจเป็นนักรู้นั่นตลอดนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานจ้าขึ้นที่ใจหายสงสัยหมดนี่เรียกว่ารู้จริงเห็นจริง ไม่ใช่เป็นความจำที่เรียนมาจากตำรับตำราซึ่งถกเถียงกันไม่มีเวลาไม่มีวันหยุดได้เลยแต่เข้าภาคปฏิบัติแล้วจะเจอเขาเป็นลำดับลำดับเช่นพี่น้องทั้งหลายมาสู่สถานที่นี้ สถานที่นี่บางท่านไม่เคยเห็นก็จะคาดวาดภาพต่างๆว่าเห็นจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พอก้าวเข้ามาสู่สถานที่นี่แล้วหายสงสัยไหมเนี่ยอยู่ที่สถานที่นี่เป็นยังไงบ้าง นี่เราก้าวเข้าสู่มรรคสู่ผลก็เหมือนกัน สมาธิเป็นยังไงปัญญาเป็นยังไงวิมุตติหลุดพ้นเป็นยังไงบาปบุญนรกสวรรค์เป็นยังไงจ้าจ้าขึ้นอยู่มาจากนี้แล้วหายสงสัย ไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าไปถามใครเพราะเป็นของอันเดียวกันเหมือนอย่างเรามาสู่สถานที่นี่เป็นของอันเดียวกันคือศาลาหลังนี้ เห็นอย่างเดียวก็รู้กันอย่างเดียวกันถามกันหาอะไร นี่เรื่องมรรคผลนิพพานก็เช่นเดียวกับนี้แหละ ไม่ต้องถามกัน วันนี้ได้ตอบปัญหาพี่น้องทั้งหลายได้ทราบถึงเรื่องนิพพานเป็นอัตตาและอนัตตาอัตตากับอนัตตาเป็นทางเดินเพื่อพระนิพพานจะเป็นนิพพานไปไม่ได้ ให้จิตมันประจักษ์กับหัวใจตัวเองที่อนัตตาก็เต็มหัวใจอัตตาเต็มหัวใจด้วยความรู้รอบขอบคิดโดยทางปัญญามีมหาสติมหาปัญญาเป็นสำคัญในภาคปฏิบัติที่จะฆ่ากิเลสเหล่านี้ให้หลุดลอยไปได้มีมหาสติมหาปัญญาเท่านั้น มหาสติมหาปัญญาเป็นเครื่องมืออันทันสมัย ฆ่าขาดสะบั้นไปเลยเมื่อมหาสติปัญญาได้พิจารณานี้รอบหมดแล้วสละอนิจจังทุกขังอนัตตาและอัตตาออกจากใจและจิตดิ่งเป็นพระนิพพานขึ้นมาเลย นั่นเรียกว่านิพพาน ไม่ใช่อนิจจังทุกขังอนัตตาและอัตตาซึ่งเป็นทางเดินนี้ไปเป็นพระนิพพาน อันนี้เป็นทางเดิน วันนี้พูดธรรมะให้พี่น้องทั้งหลายทราบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วยังมีปัญหาอะไรถามใหม่ แล้วคำว่านิพพานนิพพานมีลักษณะไงนั้นนิพพานไม่มีลักษณะ ถ้ามีรูปร่างขึ้นมาก็ต้องมีลักษณะพระนิพพานไม่มีรูปมีร่าง เป็นนามธรรมแต่นามธรรมพ้นจากความสมมุติโดยประการทั้งปวง เรียกว่านิพพานท่านตั้งชื่อขึ้นมาว่านิพพานนี่ก็เป็นสมมุติอันหนึ่งเหมือนกันนะ ธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นเป็นอันหนึ่งอันนี้ตั้งชื่อขึ้นมาเมื่อตั้งชื่อขึ้นมานี้มันก็แยกแยะไป ขัดแย้งกันไปทั่ว แล้วหาว่านิพพานเป็นอัตตาบ้างเป็นอนัตตาบ้างนิพพานให้เป็นศูนย์กลางแห่งความจริงแล้วนิพพานคือนิพพาน จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตา อัตตาและอนัตตานี้เป็นทางเดินเพื่อพระนิพพานจะเป็นพระนิพพานไปไม่ได้เอาละพูดแค่นี้ก่อน